สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องpayenเด้อค่ะ มื้อนี้พาเข้าครัวอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง payen อันอยากกินอันนั้นไหมจ้ะปูผัดผงกะหรี่นะจ้ะก็เลยว่าเดี๋ยวเฮาพอดีสามีเพิ่นได้ปูมาให้พอดีเลยจ้ะก็เลยได้เหมาะ ว่าจะได้เฮ็ดกินมื้อนี้เลยจ้ะ มาเบิ่งกันค่ะว่า วัตถุดิบในการทำปูผัดผงกะหรี่เรามีอะไรบ้างเนาะ มาค่ะ นี่ค่ะ วัตถุดิบในการทำปูผัดผงกะหรี่เนาะจ้ะเนาะ ได้ปูมาต้นหนึ่งจ้ะต้นนี้ก็ประมาณเกือบกิโลอยู่จ้ะ ใส่ไข่เนาะจ้ะใบตังโอวัตถุดิบหลักของเราก็มีประมาณนี้แล้วก็ อันนี้ผงกะหรี่อันนี้น้ำพริกเผาแล้วก็สิใส่นมนำจ้ะ นม นี่แหละค่ะ วัตถุดิบก็คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ นี่จ้าเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วสำหรับ ปูผัดผงกะหรี่ของเราเนาะแกะปูเลยจ้ะ เป็นคนที่เวลากินปูเรา แกะบ่เป็นนะจ้ะ มันเสียอารมณ์เวลากินกินข้าวไปนำแกะปูไปนำก็เลยแกะไปซะก่อนที่สิเอาไปเฮ็ดอาหารเลยจ้ะนี่จ้ะ <laughs> เวลากินสิได้บ่ยาก มาจ้าทำกันเลยค่ะ เรียบร้อยจ้า ปูผัดผงกะหรี่ของเรา มาเด้อจ้ะพี่น้อง มากินนำกัน ปูไข่เต็มท้องเลยจ้ะ ถูกใจ อร่อยๆ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ